ค่ะก็ขออนุญาตสวัสดีทุกท่านที่มาร่วมงานสัมมนาในวันนี้ด้วย
เมืองไทยเนี่ยเขาเรียกอัตราความเชื่อมั่นในบางเทคโนโลยีเขาจะไม่ทำแล้ว
So the three words, the first one is security, and then the second one is A I, and the third one is cloud.
ก็คือชื่อเต็มๆเขาจะเป็นโปรเจกต์
เดี๋ยวทางทางผมต่อเลยแล้วกันนะครับวันนี้ขอบขอบคุณทางทางคุณคิมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ประเทศไทยเราไม่ใหญ่นะครับ แต่เราวางตัวค่อนข้างลำบากนะ